5 ถึง 6 ตันได้แล้วตอนเนี้ย น่าจะเกินคาดอ่ะ กะไว้ 5 ตันนะไปดูก่อนจะได้ไหม รถมีเกียร์สโลว์ครับสบาย ไปไปไป สวัสดีครับวันนี้พามาขึ้นอ้อยเนาะ วันนี้เป็นอ้อย สดนะครับ อันนี้ใช้สูตรเดียวกันกับ ยกมันเลยนะครับ รถคันเดียวกัน ไป นะครับเราไม่ต้องแบกขึ้นครับนี่ ใช้รถยกเอาครับ วันนี้พักจากการขุดมันสำปะหลังก่อนนะครับ สักเดือนหนึ่งนะครับผม เนี่ยเราก็พามา เอาอ้อยมั่งครับกินอ้อยมั่งครับ กินมันมาเยอะแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวมากินหวานมั่งครับผม นี่ครับเราก็ใช้รถยกอย่างนี้เลยครับ แล้วเราก็ไปเอาขึ้นอีซิ่งครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันนะครับเนาะแต่ผมคงไม่ได้ไปกับเขาหรอกนะครับเราก็ มาช่วยขึ้นเขาครับ เนี่ยที่ตรงนี้3 ไร่ครับผมตัดมา2 วันแล้วครับก็จวนใกล้จะเสร็จแล้วครับคนตัด3 คน คนตัด3 คนครับผม จวนใกล้จะเสร็จแล้วเนื้อที่3 ไร่ นะครับวันนี้มันเป็นอ้อยต่อสี่แล้วครับผมอ้อยที่จะโละแล้วนะครับนะ ก็ลำมันจะเล็กนิดนึงนะครับลำไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวผมพามาดูอีซิ่งนะครับ อีซิ่งที่ เราเอาอ้อยขึ้นนะครับ ใกล้จะพอแล้วล่ะเพราะว่ามันก็สูงมากแล้ว เยอะมากแล้วครับ ดูครับ อัดเต็มๆเลยครับผม สายจวด นี่ครับขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ใช้รถยกเอา อีซิ่งคันนี้สามารถบรรทุกได้5 ตันกว่านะครับผม แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าได้สักกี่ตันแล้วนะครับ เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าหรือว่าคาดคะเนนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก4 ตันกว่า เกือบ5 ตันแล้วล่ะนะครับใกล้พอแล้วล่ะ ลุงเสิร์ชใกล้พอยัง เอาอีกป่ะ เอาอีกไหม
ตันดังข้างกรอยที่ไป
อ๋อใส่ข้างหลังอีก 2-3 มัดครับก็ใกล้จะพอละ ก็ใส่ข้างหลังสัก2 มัดก็พอแล้วมั้ง
ได้กรอยมันเอา
มันเยอะแล้วเนี่ยนะ ลุงเสิร์ชประมาณกี่ตันแล้วเนี่ย ไม่รู้โอ้ดูแหนบอะ4 ถึง 5แล้วยัง4ยัง น่าจะ5แล้วเนาะ5 ตันเนาะ เกือบ5แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ดูครับอีซิ่งนะครับคันนี้เป็น6ล้อเด้ นะครับดู คันนี้แหวกแนวกับเพื่อนครับ สามารถบรรทุกได้เยอะ เสียเสิร์ชจัดให้ แห่งไรซับเสิร์ช 4 ถึง 5 ตันแล้วตอนเนี้ย
บัตรสไลเดอร์
โน่ <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็ เต็มอีซิ่งเลยครับเราก็นะครับ เดี๋ยวให้ลุงเขาเอาไปขายแต่ตอนนี้จะขึ้นเนินตรงนี้ไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ แต่รถลุงมีเกียร์โซโล่นะครับก็น่าจะ ได้5 ตันครับแน่นๆเลยครับ5 ถึง 6 ตันได้แล้วตอนนี้ น่าจะเกินคาดอ่ะ กะไว้5 ตันนะไปดูก่อนจะได้ไหม รถมีเกียร์โซโล่ครับสบาย ไปไปไป โอ้โหแน่นอนมากเลย รถ6 ล้อยังอายเลยเนี่ยรถอีซิ่งคันนี้บรรทุกอ่ะ <laughs> เอาคุ้มเกินคุ้มเลยดู โอ้ บรรทุกยังไงเนี่ย ไปเลยไปขายเลย อ้าวจอดทำไมอะไปดิ สุดยอดเลย รถมาหลังอะลุง
เลยอย่างนี้นะ เล็กกลอนดะ
ยอดเลยโอเคเดี๋ยวเรามาค่อยติดตาม ลุงไปขายก่อน